สดนีนะคะสุวิภาแสงสูโตค่ะเมื่อก่อนสุก็อยู่โครงการน้ำเหล็กค่ะจุดปัตตนีนะคะก่อนสุจะมา เจอตัวผลิตภ,ภัณฑ์ของเอเจลนะคะก็ไปเจอพี่คนหนึ่งเขาบอกมาว่าให้ไปกินตัวนี้เราจะจะดีขึ้นรู้สุกเป็นอะไรคะเป็นมะเร็งมาก่อนค่ะระยะ3แล้วค่ะ3าเข้า4แล้วค่ะพอพี่เริ่มรู้ว่าพี่ป่วยเนี่ยพี่รู้สึกยังไงเออมันจะเป็นแบบเหมือนคนแบบหนาว,ว,ว,วาร,าาอร้อนๆอาการข้างแรงก็นึกว่าเราเป็นไข้เราทำไมเราเป็นไข้แบบเป็นไม่หายสักทีก็ไปหาหมอหมอก็ตวรวจสาเหตุไม่เจอคิดว่าเราเป็นไวยทองช่วงจนนั้นละ่ะรอบเดือนก็จะหมดแล้ว ประมาณ43จะมีรอบเดือนมามากมาไม่หยุดเลยตอนนั้นพี่อยู่อเมริกาไปทํางานกับเพื่อนที่อเมริการ้านอาหารไทยที่อเมริกาก็มีความรู้สึกว่าไปหาหมอเวียดนามหมอเวียดนามก็ตรวจไม่เจอแต่ว่าช่วงนั้นน้ําหนักจะลงมากประมาณแค่4เดือนน้ำหนักลงประมาณเกือบเกือบ15โลจะผอมมากผอมดําก็ไม่รู้สาเหตุอะไรไปอยู่ประมาณ11เดือนก็กลับมาเมืองไ<ม>ทยที่โรงพยาบาลเซนตันหมอบอกว่าลําไส้บวมหมอว่าจะจะ,จะมีการจะผ่าตัด ถ้าเสร็จแล้วพี่ก็กลัวไม่ผ่าก็เอายามาทานแล้วหมอก็ฉีดยาให้ก็หยุดอยู่ประมาณสักห้าหเดือนพี่ไม่ไปหาหมอเลยคำว่าลำไส้บวมเขาก็ไม่ได้บอกว่าพี่เป็นอะไรไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรค่ะบอกว่าจะว่าลำไส้บวมพี่ก็ยังไม่รู้สาเหตุตอนนั้น<ม>ก็หยุดไปประมาณปีแล้วหกเดือนอะไรเนี่ยนะพี่ก็ไม่ไปหาหมอเลยก็มันปวดท้องมาปวดมากปวดปวดจนตัวงอเดินไม่ได้ปวดท้องข้างข้างซ้าย,ยนะคะปวดมาก ก็ไม่รู้สาเหตุไปตรวจถึงไงก็ไม่เจอว่าเป็นอะไรคิดว่าแต่ตัวเองอ,ะอ่ะเป็นโรคกระเพาะ,ะไปตรวจตั้งหลายโรงพยาบาลก็ไม่เจอมาเจอที่พระอมองกุฎว่าเป็นจุดดำๆที่ไหนคะ ใชที่ข้างข้างต้องข้างไขวากับพงมลลูกค่ะถ้าเกิดว่าพี่เป็นในพงมดลูกจะต้องโกยไตนะใกล้ๆเ้ะพอเสร็จแล้วหมอก็ยังไม่บอกว่าเราเป็นอะไรหมอจะบอกว่าตรวจอาการถามอาการแล้วก็เป็นยังไงบ้างก็ไปหาหมอทุกอาทิตย์ ก็มาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแล้วหมอก็นัดถี่ขึ้นหนีขึ้นแล้วหมอก็มีการฉีดยาแล้วทำไมเราแพ้ฉีดยามาเราก็แบบว่ามีการขึ้นไส้อาเจียนตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นมะเร็งยังไม่รู้หมอเองก็ยังไม่บอกหมอก็ได้แต่รักษาตามขั้นตอนที่หมอให้ไปไปหาหมออยู่ติดติด,ต,ดติดกันอยู่ประมาณ6เดือนทุกอาทิตย์เลยอย่างเนี้ยก็ไม่หายไปไปไปทานยาทำยังไงก็ไม่หายเป็นดูพักให,ใหญ่ ณหมอบอกไปให้ไปเข้าอะไรนะเรียกอะไรอุตสาหาหาเพอาเสร็จต้องไปเจอเป็นจุดดาๆพอจุดดาหมอก็บอกว่าหมอก็ไม่พูดแต่มีพยามีหมอมีพยาบาลมาคุยกันเยอะเลยว่าพี่เป็นเคสอะไรไม่รู้เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งให้ไปพบหมอบอกเป็นเนื้อง,งอกในส่วนที่พี่เป็นเนี่ยความรู้สึกของพี่ที่คนรอบๆข้างเนี่ยเขาก็รู้ว่าพี่เป็นจากอะไรคะจากพลุ่กลิ่นอะไรบ้างที่พี่ ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าพี่เป็นอะไรในเรื่องของกลิ่นที่พี่เคยเล่าให้ผมฟังว่ามันมีกลิ่นเหม็นออกมาเลยนะอ,อ๋อตอนตอนนั้นนะพี่เป็นแล้วเห็นขนาดไหนอะคะที่แบบคนรอบข้างรู้สึกได้เหม็นเหม,ม็นแบบออกกลิ่นเน่าๆอะเหม็นเหมือนคนแบบเลือดเสีย<ะ>เหมือนกับคนที่แบบมีรอบเดือนเสร็จแล้วแบบว่ามันมีกลิ่นออกมาที่ไม่ดีอะ ถ้าใครไม่เคยเป็นอย่างเงี้ยมันกินเนา่าเนากินเลือดเนา่าเนอ่ะมาเลยแต่เราไม่รู้ไม่ได้กินแต่คนอื่นได้กินได้กินจ้ะคนอื่นได้กินมานั่งใ,ใกล้ๆเราจนลูกสาวเอาคุณแม่กินคุณแม่นเน่าเน่คุณแม่เป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่แล้วเราก็ไปเข้าห้องน้ําก็ดูเออใช่เรารู้ตัวเองว่าหลาังจากนั้นก็ไม่ค่อยสบายใจก็ต้องไปหาหมอไปหาไปบ่อยๆพักหลังๆอะ่ะรู้สึกมันจะผอมลงผอมมากน้ําหนักเหลือจะประมาณสี่0ิบี่สิบกว่าโล ประมาณ4ี่โลผอมมากผอมดำแล้วมารู้ระยะหลังอะ่ะที่ว่าตัวเองเป็นมะเร็งผ่าตัดแล้วก็เลยผ่าตัดทำเคมีโมโลแล้วะะทำคมีโมโลแล้วแล้วพี่มารู้จักผลิตภัณฑ์เอเจลได้ยังไงเอ่อพี่เอาของอ่ะของที่แบบเครื่องประดับพวกเป็นพวกหินพวก point เพชรพลอยอะไรไปคืนที่พี่เขาที่ซีไอทีไ,อไปบอกพี่เขาถามว่าคุณสูบเป็นอะไรบอกว่าสูบเป็นมะเร็งพี่เขาก็สูบก็แบบอื พี่เขสงสารบอกว่าสู่เชื่อพี่อะตามไปดูที่อ m b a s เดอร์นะอันนี้มันอาจจะช่วยคุณสู่ได้พี่มันคืออะไรเขาบอกมันเป็นแบบอาหารเสริมชนิดหนึ่งมาจากอเมริกาสู่ก็ลองไปดูนะบอกเนี่ยไปลองดูเผื่อมันจะมันจะแก้ไขได้เผื่อจะช่วยตัวสู่ได้พี่ก็ไปดูพี่ก็ไปดูที่ประชุม a m b a s s a อร์วันนั้นใช่ไหมคะหลังจากนั้นพี่ก็ตัดสินใจรับประทานเลยเหรอคะก็ใครพูดไหมวันนั้นมีคุณหมออมีคุณหมอพูดแล้วก็มีคนไปแชร์ประสบการณ์บอกว่าคุณแม่เขาเป็นละหายว่หายปวดท้องเราเออเป็นเหมือนเราแล้วปวด ท้องไม่รู้สาเหตุ้าเสร็จแล้วก็ ก็ยังไม่ทานไปไปซื้ออีกวันอาทิตย์ไปซื้อแล้วก็ขึ้นเครื่องไปประมาณสามทุ่มไปถึงปัตตานีประมาณสองทุ่มกว่าสี่ทุ่มกว่า้วเสร็จแล้วก็ยังไม่ทานรุ่งขึ้นอีกสองวันถึงจะทานทานไปทีเดียวสองซองมันก็จะท้อมันจะดังขกักขกักขกักเสร็จแล้วพระอาบน้ำออกมาทานอีกสองซองเป็นสี่ซองประมาณสิบเอ็ดโมงทานอีกทีละสองทีละสองเป็นสี่ซองวันนั้นอะทานไปหมดสิบสิบสองซองสองซองวันเดียววันเดียวทำไมถึงทานเยอะอย่างนั้นทานแบบว่า ไม่เชื่อว่ามันจะหายลองทานได้เยอะดูคือกินไม่กินก็ต้องตายเรารู้ว่าเราต้องตายแล้วว่าลองลองดูกินแบบประชดชีวิตน้อยใจตัวเองที่ลองทานอย่างเงี้ยปรากฏว่าทานเข้าไปแล้วแบบมันทําให้ร่างกายเราแบบสบายสดชื่น,นทําให้ไม่เพียจากพี่ทานข้าวไม่ได้ทําให้พี่แบบเออมันไม่เพียทําพี่เดินไปไหนพี่ไม่เหนื่อยพี่ก็เลยทานเรื่อยๆวันนทานเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณครบ2ี่วันกลับมากรุงเทพไปพาะมกุฎหมอบอกว่า ทานอะไรมาเหรอทั้งผลเลือดอะไรก็ดีขึ้น ก็เลยบอกว่าบอกมาไม่ทานแล้วทานตัวเนี้ยตัวซองเนี่ยให้หมอดูฮะให้หมอดูคุณหมอบอกว่าก็เอาไปอ่านก็ดูคุณหมอก็บอกว่าเอาไว้ให้หมอดูสักหน่อยหนึ่งแล้วเก็บไว้คุณหมอดูพออีกอาทิตย์จะลงปัตตานีไปพบหมอใหม่หมอบอกว่าถ้ามีเงินก็ทานเยอะๆเพราะตัวนี้เนะี่ยมันดีมันไปยับยั้งเซลล์มะเร็งที่จะขึ้นมาใหม่เนี่ยมันไม่ให้เราไม่ให้ไม่ให้ขึ้นมาพอหมอพูดตังนั้นเราก็ทานแบบไม่นับเลยไม่เสียดายทานเยอะพี่สุก่อนทานหลังทานนีมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะเมื่อก่อนนี้ก ก็ใช่ค่ะจะผอมแล้วก็จะมีช่วงมันเป็นเบาหวานด้วยจะอ้วนบวมแลปัจจุบันนี้ก็หายปกติไม่มีเสื้อมะเลยก็อยากให้พี่สุฝากไว้นะคะถ้าพี่พี่สุอยากจะช่วยเหลือเพื่อนๆด้วยกันนะคะก็ปรึกษาได้ค่ะก็ถ้าใครอยากถามโจย์ก็ถามได้นะคะว่าสุทานตอนไหนเจอกันก็คุยกันได้ค่ะค่ะก็ต้องขอบคุณพี่สุมากนะคะมารประสบการณ์ดีๆกับเพื่อนๆ่อขอบคุณ